กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุกูสุคนเด้อสมองสบอน สบายดี FC ทางแพงพอๆกับซ่องพอน้องน้ำโซคือเก่าพี่น้อง เปิดมาก็เห็นมะคุงกำลังสิสุกพี่น้องเปิดภาพมาก็ ต้นมะฮุ่งก็อยากหักแล้วพี่น้อง เอามาแต่ดำหน้าก็ เกือบต้นมะคุงต้นนี้หักพี่น้อยค้ำไม้ไว้ มันดกเติบเนาะประมาณ เกือบ30หน่วยพี่น้อง ต้นกล้วยกลับมาเลย หนาทึมเลยพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้อง ดำเข้าใส่ฝนกับบ่ตกพี่น้อง เขากำลังสีงามฝนกับบ่ตกพี่น้อง ครึ้มอยู่เช้านี่แต่ว่าบ่ตกพี่น้อง หากหาเห็ดมาเจ้ากระตุนแกงไม่ทาพี่น้อง จังใส่เต็มมื้อนี้เฮาสิกินข้าวกับแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดรวมมิตรพี่น้อง หาก็จะได้กิน เกือบ3 เดือนพี่น้องห้ามไปกินมานี่พี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องบัดแซ่บนำกันพี่น้อง แซ่บๆนำกันแกงเห็ด
สบายดีพี่น้อง
เห็ดสมปีแต่ว่าเห็ดคืนลายก็เห็ดสมปีพี่น้อง
แกงเฮ็ดเนาะ
ใช้ยังดำๆนี่คือยังเดี๋ยวปิงตับเพิ่น
ตับ ตับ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 
มานั่งพอนั่งไม่รู้ละ
มามาพอนั่งเลย
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรกนะพี่น้อง ยังหายไปหลายมือแล้วก็ ช่วงนี้บ่ค่อยลงคลิป บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง โทรศัพท์ก็ล่นเล่นอะไรพี่น้องอยากตายโทรศัพท์ ใช้งานบ่ค่อยดีไปเลย ลำบากส่วน น้ำก็ รสชาติก็เป็นแบบนี้ปะเป็นคืน
เฮ็ดคืนน่ะ
เฮ็ดคืนร้ายเนาะ เฮ็ดคืนแบบนี้ถ้าต้องหนึ่งเอา
หนึ่งก็มี
ตั้งกับต้มน้ำเอาเย็นน้ำเอา
ก็เลยแซ่บเลย ว่าปุ๊บมัก
อะไรยังยองยังเหมือน
เฮ็ดวิใช่แล้ว
ต่อกระติดมือพี่น้องปั่นก็บ่ได้บัด
อุ่นใจเย็น โยกเข้ามา
เอาเหนียวพี่น้อง เหนียวขึ้นจิ๋วเลย กินเห็ดบ่คืนก่อน มันจะมีหรือบ่
นี่ คืนมัด
มันบ่มีเห็ดแดงเนาะ เห็ดแดงบ่ค่อยหลาย
ไม่ค่อยเฮ็ดแบบนั้นแหละเด็ดค่ะ
เห็ดอย่างคืนนี่ ก็เห็ด หาด
เขาซื้อค่าแล้วเขาเฮ็ดค่า เนาะพี่น้อง จะถ้าก็ตื่นกินได้เบิด เฮ็ดกลมๆมาแห้งมาก
วัดคมมากินได้ มันคืนมากินบ่ได้ยังเป็นยัง มันคมมากินได้หมดพี่น้อง
ยังลูกยังนี่นี่นี่ ลูกชายก็อยากลูกชาย
มันบ่แล้วอยู่พี่น้องนะเฮ็ด กินแจ่วเยอะพี่น้อง มันจะเฮ็ดคืนหลาย
เปล่านี่เด้อ
ยังลูก เอาปลาบุญมาแหละ มาเคียงโคกไก่แม่นบ่ ปลาบุญบ่
ลูกชาย
แม่นบ่
ลูกชายก็สอนแบบเขา ไม่ได้เฮ็ดข่าเนาะ
ต้องเฮ็ดดำไปใช่
เฮ็ดดำนึง
โอ้เฮ็ดเหลืองนะบ่แกงน้ำจ้ะ บ่แกงเฮ็ดดำน้ำ
มันดอกขาว
บ่เลยนะมันบ่เลยนะ
เลือกแกงก็ดอกน้อย
มันบ่ได้หึ่นเนาะมันบ่หึ่นนะแกงโลดเด้อ เริ่มบอกเลยนะ รู้มั้ย ให้เต้นนะเออเต้นกันกินกิน กินนะ เอาได้แต่เนี้ย เอาเลย จะกินได้หน้านี่บ่ เอาจะกินได้หน้านี่เอา พอกินเขาก่อน
ลูกชายอยากกินน้ำเด้อ นะคะลูกชาย กินทั้งหมด มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตะกี้แม่นยุดไปยังหน่อยแต่ไม่ให้คายบ่อยากกินไม่ได้ เมื่อไหร่เขากินได้หมด
บ่ได้คือเก่านะพี่น้อง บ่เป็น
มันสินะไปหน่อยลุกแล้ว
เฮ็ดนั่นก็บ่แซ่บแล้วพี่น้องเฮ็ดต้องเฮ็ดอันนั้น มันมีเห็ดละโงกมาแซ่บ แกงเห็ดละโงกแซ่บ มันยำกึดๆดี จูมนะ
มาเด้อลูกมาเด้อ เออลูกชายคือกระดื้อขนาดที่เรา
มันมีข้าวหอม มาขางลูก เนี่ยมาฟอง อุ่มเนาะเออฟองอุ่มโอ้ย นั่งช่องนี้นั่ง
พี่ให้บังคับ
นั่งลงนั่งลง
โอ้
นั่งก่อน นั่งก่อนหูนั่งมา นั่งลงเร็วโอ้ยคนเก่งนั่งลงโอ้ให้แม่
เอาน้ำมาให้แม่กิน
โอ้ใส่น้ำให้แม่กินพี่น้องครั้งแรกเลย ความดึก
ขอบใจเด้อ เธอกินน้ำกัน ปรุงไว้ปรุงไว้ลูก
กี่ปาก กี่ปากแม่นะบ่
ปรุงไว้ ป้า สังเกตเหือ สดห่อนๆเหือแตก
นึกว่าสังเกตมันคืน แล้วมันหลุดคืนมันออกมา
คืนมันกินได้ไม่มีปัญหา ผมคืน
เนี่ยก็สดเอาสดเอาเด้ง มันยากดอกเนี่ย เรื่องจียา
น่าใช่เพชร
กินยังจะเผ็ด
ไม่กินเพชรไทย
อืม
โอ้
เนื้อสัตว์ออกเลย ลูกกินเยอะทำ เอาอย่างนี้
เดี๋ยวให้มันกินข้าวต้ม ใช่กินข้าวต้ม โอ้เป็นเห็ดพี่น้อง ใช่ลูกใช่ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ ไม่ใช่จ้ะ เออ เฮ้ยลงเลย กินยัง
อืม
ใช่ลูก ไม่ใช่ให้ อันนี้อันนี้เอาลูกอ่ะ เอาตับนี่กินตับนี่ มาอ่ะ คนจะกินตับ ไปใช้ลมปอง ลมปองเลยลูก ไป
ไป
ตัวของข้างหลัง
ไปน้ำนะกินน้ำนะ กินน้ำเถอะ ไปน้ำแล้ว
เฮ็ดเลย
มาอย่างมั้ย กินแกงเห็ดแม่นะเพชรบอก แม่
แม่เอาแกงเห็ดให้กิน
แม่เอาหาแกงเห็ดยังวะเอาดู สดกินสดกิน
เงินหน่อยเงินยัง
สดกิน
สดก็ต้องสดแล้วสิมาเล่นกันกินข้าวนี่แหละ
เนาะพี่น้องสดกินสดกิน คำใหญ่ๆเด้อ
เบิ่งคนนะกระจุกข้างหน้าเบิดเอาลง
บ่เมิด โอ้มีปะมาเบิ่งแม่กินข้าวปะ
แกงเฮ็ดถั่วเดียวกับบ่เบิดพี่น้องเอ้ยโคตรโห
ไปเฮ็ดอย่างอื่นนำบ่ถึงเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดเผิงแล้วเฮ็ดโง่บ่ถึง เฮ็ดคืนก็กินอยู่เด้อ บ่ปานใด กินได้อยู่
บ่ต้องไปหาบัดนี้
ก็คือว่ามีแต่เห็ดแดงเนาะ จึงไปหา
เอาเบิ่ง เบิ่งงานไม่แดงค่ะ เลยจ้ะ
ดูใส่กระไอพี่น้อง โอ้ย อะไรเลย มาไอ้กระดอกเดียวแท้
ไอ้
ไอ้กระดอกเดียวแท้ นี่แม่เห็นแล้วแม่ ไปนะ จี้ดู
เด้อ
จี้ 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 แม่เอ้ย เห็นยังแม่บ่ดู
แม่เด้อ
แม่เด้อ อ้าว อยากกินข้าวเด้บ่ดู กินข้าวเด้อ เออ แม่กินข้าวลูก เออ กิน กิน
แม่เจน
เออ เจน เจน กินนะบ่ เออ กินนะเจน เจน
ไอ้เจนเพิ่นจะกิน
กิน กิน อาเจน เจน อาเจน เจน เจน มา
มาห้ามจะกินข้าวต้มมานะ
มานะมา
มากินข้าวต้ม ฮ้อน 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 ฮ้อน
ฮ้อนแล้ว
ไว้
ฮ้อนแล้วยังพอดีแล้ว กินข้าวแล้วยังอาบน้ำ ไป ไปหาแม่เด้อ ไปยัง หาแม่ไป ไปหาแม่เด้อ
มา
ไป ไป หาแม่ หาแม่ หาแม่ไป อย่าจับ อย่าจับ ไปจับเอาคนที่ถือ ถือ จับ โอ้ย บอกให้
อย่าดื้อลูก
บ่ดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อ ดื้อ ลุงสิตี ลุงตี ลุงตี
อย่าดื้อเด้อ
เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง